ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ โดยช่องนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีคนตัดใจจากคุณไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าในอดีตเขาจะเคยทำอะไรไว้ไม่ดีแค่ไหนก็ตามนะคะ แม้ว่าเขาจะเคยอีโก้สูงเสียดฟ้าแบบไม่ง้อไม่ยอมไม่อะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่ในวันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะ ว่าเขาเองไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยให้เวลามันผ่านไปเฉยๆ เขาอยากที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ให้เขาได้พยายามในการที่จะเข้าใกล้คุณอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับคุณกุมมีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนเวียนกลับมานะคะ แล้วก็ดูมาพยายามมากๆในความสัมพันธ์ พยายามในการที่จะเข้าหา พยายามในการที่จะพูดคุย แต่ตัวคุณเองเนี่ยมีกำแพงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยทำไว้มันไม่ค่อยน่ารัก ก็เลยทำให้ตัวคุณเองไม่ค่อยไว้วางใจคนคนนี้นะคะ คุณไม่วางใจว่าคนคนนี้เขาจะ เขาจะเป็นคนที่ดีหรือว่าเขาจะเป็นคนที่แบบเหมาะสม พูดง่ายๆคือเราไม่มั่นใจว่าเขาจะมาดีหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีกำแพง แล้วก็ไม่ได้เปิดใจให้เขา ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยก็ดูพยายามในการที่จะทำให้ให้ตัวเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเข้าหาคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในเดือนเมษายนนี้มองว่าการ take action ดูจะมาจากเขาคนนั้นเป็นหลักนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกุมนะคะ จะเป็นยังไงอีก มีคนกลับมาจริงค่ะ แต่ว่ามองว่ายังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มากมายนะคะสำหรับในเดือนเมษายนนี้เนื่องจากว่ามีความไม่แน่ใจนะคะ มีความสงสัย มีความระแวงระวังกับคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมากนะคะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจจริงๆนั่นแหละ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียใจอีกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ได้อยากจะวางใจคนคนนี้นะคะ เขาคนนี้กลับมาหาคุณทำไมคะ สาเหตุจริงๆ เหมือนเดิมยังผูกพันยังตัดใจไม่ได้นะคะ ไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว เขายังตัดใจไม่ได้จริงๆ แล้วก็เคยพยายามแล้วในการที่จะตัดใจจากคุณนะคะ แต่ว่าทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าในอดีตตัวเขาเองอาจจะเคยพูดว่ามันจบแล้วมันพอแล้วมันนู่นมันนั่นมันนี่ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับอีโก้ของตัวเอง เขาไม่สามารถในการที่จะลบคุณออกไป หรือไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปจากใจได้จริงๆนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ใจเขาสู้มากอะ อืม เขาอยากที่จะ กลับมา มีความสัมพันธ์นะคะ นี้อีกครั้งหนึ่ง เขายอมในการที่จะทำอะไรที่ ที่เขาไม่เคยทำกับคุณด้วย ซึ่งคุณจะได้เห็นนะคะว่าเขามีความพยายามมากๆนะคะ ในการที่แบบ จะให้คุณมองหรือจะให้คุณสนใจหรือจะให้คุณเชื่อใจ เขาไม่ค่อยมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองดูนิ่งเหลือเกินนะคะ แต่เขามองว่าเขาก็ยังอยากที่จะพยายามต่อไป ตราบใดที่เขายังสามารถติดต่อสื่อสารกับคุณได้อยู่ หรือเขายังสามารถโชว์ให้คุณเห็นได้ว่าเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แล้วนะ เขาจะทำนะคะ เบื้องต้นคุณกุมตอนแรกเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงก่อนที่เขายังไม่เข้ามาคุณรู้สึกว่าคุณได้เติบโตขึ้นเยอะ แล้วคุณได้ enjoy กับชีวิตของตัวคุณเอง ได้มีมุมที่คุณได้ไปทำแล้วคุณแฮปปี้อะไรเงี้ย คุณรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่พอคนคนนี้กลับเข้ามา มันเหมือนเป็นความกลัวที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตเขาอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ค่อยดีกับคุณ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเหมือนไม่ได้ไว้วางใจเขาเท่าไหร่ คุณลังเลลึกๆนะคะ ก็อยากที่จะให้โอกาส เพราะเห็นแล้วแหละว่าเขาเองก็พยายามในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ย แต่คุณ ก็เหมือน ใช้คำว่าเข็ดอะนะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยให้โอกาสคนคนนี้แล้วก็ได้ แล้วมันอาจจะไม่เวิร์กจริงๆอะไรเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่า เหมือนไม่กล้าในการที่จะให้โอกาสเขาอีก อืม คุณคงจะดูเขาไปเรื่อยๆแบบห่างๆแบบคนที่ไม่ได้เปิดใจมากนะคะ แล้วก็อยากจะดูด้วยว่าเขา เขา จะ สามารถพิสูจน์ตัวเองได้แค่ไหน ซึ่งว่านี้มันดูเป็นเหมือนเป็นแบบ เป็นเกมของคุณด้วยว่าอันไหนลองดูซิถ้าเขาอยากจะกลับเข้ามาจริงๆเขาจะแบบเขาจะพยายามไหมเขาจะพยายามแค่ไหนแล้วเขาจะทำได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณอยากที่จะเช็คดูให้เรียบร้อยว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขามีความตั้งใจแค่ไหนในการที่จะกลับมา เขาตั้งใจมากๆในการที่จะกลับมาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ได้มีในเรื่องของความสงสัยหรืออะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรใดๆก็ตาม เหมือนแบบเขาเตรียมใจมาพร้อมแล้วอะว่า เออ ต่อให้มันจะยากนะ หรือต่อให้มันจะแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ง่ายนะในการที่จะแบบเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่เขารู้สึกว่าเขาอะอยากพยายามนะคะ สำหรับในส่วนของเมษายนนี้ฉันมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่งนะคะ คือยังไม่ได้ถูกตัดสินใจว่าโอเคกลับเข้ามาเลยหรือว่าหรือว่าตัดเขาออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง ว่าตัวเขาเองอะมีความมุ่งมั่นแค่ไหนในการที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ความสม่ำเสมอก็จะเป็นตัวบอกหรือว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ชาวราศีกุมมั่นใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ใครที่ทำอะไรเอาไว้ก็คงจะต้องยอมรับนะคะกับผลที่ตัวเองเคยทำเอาไว้นั่นแหละนะคะ มันคงไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ เขาเป็นคนที่ทำลาย trust ของคุณ เขาเป็นคนทำลายความเชื่อของคุณ เขาก็คงจะต้องเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาใหม่เอง นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความพยายามอย่างมาก ซึ่งคุณจะได้เห็นนะคะ ตลอดระยะเวลาในเดือนเมษายนนี้เลย บางครั้งบางทีความพยายามของเขาก็ทำให้คุณยิ้มได้เหมือนกันนะ บางทีคุณก็ชื่นใจนะคะ บางทีที่เห็นการที่เขาทำอะไรดีๆให้อะไรเงี้ย แต่พอแบบเริ่มชื่นใจ เริ่มแบบเริ่มจะปล่อยใจไปแล้ว คุณก็จะดึงตัวเองกลับมา แล้วก็บอกตัวเองว่าแบบ เออ รอดูก่อน อย่าเพิ่งวางใจคนคนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ อ่า ฉันมองว่าท้ายที่สุดอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะ อย่างน้อยๆก็คือแบบยังดูๆไปอะไรเงี้ย ข้อดีก็คือเราเองก็ยังคงให้โอกาสตัวเอง นะคะ ในการที่จะให้เวลาเขา แล้วก็ให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณเองก็จะได้โฟกัสที่ใจของตัวเองด้วยว่าลึกๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองยังอยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ที่เห็นเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสู้สุดใจเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาคงจะทำให้เต็มที่นะคะ เอาละค่ะ สำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ